Based on a true story ฉันชื่อว่า ลูคัส และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเมื่อฉันนั้น ได้เริ่มทำงานในปีแรกของฉัน ตอนฉันอายุ 18 ปี ตอนนั้นฉันได้ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์กับเพื่อน และฉันก็ต้องการหาเงินที่จะจ่ายบิล หลังจากที่ตามหาตามเว็บไซต์ออนไลน์ ฉันเจองานหนึ่งที่ดูน่าจะสมบูรณ์แบบกับฉันหรือเหมาะกับฉัน งานนั้นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในร้านตู้อาร์เคดเกม แถวบ้านนะครับ ฉันได้รับงานนี้โดยไม่ตัดสินใจลังเลใดๆ เพราะว่าฉันชอบเล่นเกม แล้วก็งานนี้ มันใกล้กับสิ่งที่ฉันต้องการ หลังจากคุยกับเจ้าของสักพักหนึ่งผ่านทางโทรศัพท์ เขาตกลงให้ฉันเริ่มทำงานในสัปดาห์ถัดไป เงียบ อุ้ย นี่มันคล้ายกันเลยนะครับนะ ทั้ง โอ้โห ภาพนั่นนี่นู่นนะ เอ้ย มีใครก็ไม่รู้เดินมา เรากำลังนั่งอยู่ในร้าน บาร์ร้านหนึ่งนะครับนะ กำลังดื่มแล้วก็กินอย่างอร่อยเลยนะครับ โอ้ แจ๋วไปเลยเงียบ โอ้ อาหารดีมาก ฉันหิวเป็นบ้าเลย ใช่ใช่ ไม่ได้ล้อเล่นเลยนะเพื่อน แต่ว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันไม่ได้เบอร์ของสเตฟานีอ่ะ เธอมักจะไปเที่ยวข้างนอก แล้วก็มีสามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่า อาจจะเป็นแบบนั้นแหละนะเพื่อนนะ เอาไว้โชครอบหน้าละกัน เฮ้ย แหม ฉันต้องการเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ ฉันเห็นเธอเดินอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า พูดถึงโชคแล้วก็ฉันได้เจองานที่ฉันต้องการจะทำแล้วนะ คือมันเป็นงานที่เจ๋งมากๆเลยอ่ะ มันชื่องานที่มีชื่อว่า Hillside Arcade นะ ก็คือสถานที่ที่จะไปทำงานคือที่ Hillside Arcade นะครับ ไม่มีทางนะเพื่อน ถ้ามันเจ๋งไปเลยนะงานเนี้ย ดูเหมือนว่านายจะได้งานที่ในฝันแล้วนะ เล่นเกมฟรี ทุกอย่างก็ดูโอเค ฉันก็บอกว่าอย่างนั้นนะเพื่อนนะ เงียบ อะไรวะ อุ๊ย ใครอะ โทษนะครับเพื่อน คือจะบอกอะไรบางอย่างได้ไหมฮะ คือว่าตอนนี้ คุณช่วยเช็คที่ใต้ถุงเท้าคุณได้ไหมครับ ก่อนที่จะไป อาจจะไม่มีอะไรที่โชคดี อยู่ในนั้นก็ได้ ฮะ นี่คุณหมายความว่าไงฮะ มีบางอย่างจะเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ใครจะรู้ล่ะครับ บางที อาจจะเกิดอะไรแปลกๆ แต่ว่า ก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ก็ต้องระวังตัวเอาไว้นะ ซันนี่ อะไรวะเนี่ย เขาไม่เล่นมุกบ้าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ คือแบบว่าน่าจะเป็นพวกบ้าๆทำอะไรแปลกๆทั้งวันนั่นแหละ เออช่างมันเถอะ ไปจากที่นี่กันดีกว่านะ ฉันได้งานใหม่แล้ว ฉันอยากจะ แล้วก็ฉันไม่อยากจะทำงานสายด้วยในวันแรก ฮะ โอเคครับ งั้นเราต้องลุกใช่ไหม คือ เมื่อกี้มันใครวะเนี่ย วันต่อมา 3:30 น.โอ้โห เกมแบบว่า อารมณ์คล้ายๆคล้ายๆนะครับแต่ไม่เหมือนนะ อารมณ์คล้ายๆนะครับนะข้ามถนนมาแล้วครับ เฮ้ยพี่ผู้ชายคนเมื่อกี้ปะ ใช่เลย ใช่ไหมเขาใช้ตัวละครซ้ำหรือเปล่าเนี่ย พี่ผู้ชายคนเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบในเมืองโลคอลนะครับคือเราแบบว่ามาอาศัยอยู่กับเพื่อนนะ อืมฮึ โหเมืองหรูอยู่ครับเนี่ย โอ้โหแล้วทาง ไปเมืองนี่อย่างไกลเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเมืองเดียวกับ ใน Fear to Fathom หรือเปล่านะ ดูบรรยากาศก็หลอนๆเลยทีเดียวนะครับ Holy shit มีใครเดินตามมาปะ ไม่มีนะ อ๋อมารอรถเมล์นะครับนะ นั่งรอรถเมล์ครับ เงียบ วันนี้รถมาสายเหรอครับเนี่ย ใช่บางทีก็มักจะสายแบบนี้แหละนะ คุณอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังครับ ผมก็ทำงานแถวนี้แหละฮะบางทีรถก็จะมาทุกๆคืนเลยโอ้งั้นแสดงว่าคุณก็รู้ที่นี่ดีใช่ไหม ใช่ฉันเรียนรู้อย่างหลายอย่างตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย ฮะ พ่อส่ง message มาครับเฮ้ยมันมีส่ง message แบบนี้ด้วยเหรอ อ่าฮะ วันนี้เป็นวันงานทำงานวันแรกเลยใช่ไหมสุดตื่นเต้นไหมก็ไม่นะครับเอาหน้าเอาจริงๆจังๆหน่อยเราว่าอย่างนั้นนะครับคุณพ่อ เอาเป็นว่ายังไงก็ถ้าอย่าทำอะไรที่มันพิลินพิเลนแล้วกันนะฟังหัวหน้าไว้ด้วยรับทราบครับโอเคละ อย่าลืมที่จะ หยิบของตอนวันที่24นะโอเคครับ มีอ๋อแบบว่ามีส่งอาหารมานะ ต่อมาครับ 3:57 น.รถยังไม่มาอีกเหรอ ผ่านมา20นาทีแล้วนะครับนะ งงฮะ ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะอีหยังวะเนี่ย รถเมล์จะมายังอ่ะ เอ้ยมาแล้ว แล้วครับ ไปไงวะเนี่ย จะไปด้วยกันหรือเปล่าไปครับ กด space เพื่อ ยืนขึ้นนะครับ ทำไมเสื้อพี่เขาคุ้นๆเหมือนกับ คนขับไอ้นี่เลยวะไอ้เกมนั่นเลยวะ โหขึ้นมาแล้วครับรถเมล์ฮะ จะไปไหนครับ ไป Hillside Arcade ครับเป็นร้านเกมนะ$2ครับฮะ ผมไม่มีเงินเลยอ่ะ มี credit card ไหมมี โชคดีหน่อยนะ ที่เรามี ATM แถวเนี้ยที่ตรงปั๊มสถานีใกล้ๆที่ถนนเนี่ย เดี๋ยวเราจะขับรถไปถึงนั่นก่อนแล้วกันแล้วคุณก็เอาเงินให้ผมแล้วกันนะ ไม่มีปัญหาครับ โอเค ไม่รู้เลยว่า เวลาไม่มีเงินฉันลืมเงินเอาไว้ที่อพาร์ตเมนต์นะเนี่ยเฮ้ย พี่มองอะไรผมอะ แล้ว ที่มีเป็นพานมานั่งข้างๆพี่คนนี้คืออะไรวะ อะ What the hell โอ้โห เป็นการเดินทางที่เหนื่อยนะครับนะ คือ ต้องเรียกว่า ต้องใช้ชีวิต ที่ต้องหาบิลจ่ายอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนั่งข้างๆด้วย รู้สึกถึงความปลอดภัย เพราะว่าพี่เขาก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีนะ ประมาณนั้น เราคุยกับเขาได้ไหมไม่ได้ งั้นเราไปเลยครับ โหขับมาอย่างไกลเลยอะ จะไปไหนแล้วครับ ก็แค่แถวๆนี้แหละ ที่นี่เป็นที่ใหม่ไหมก็ไม่นะครับทำไมต้องถามผมด้วยล่ะ ผมชอบที่จะพูดคุยกับคนใหม่ๆนะฮะ ก็น่าจะสนุกนะ คุณคิดว่าคุณจะเจอกับสิ่งที่น่าสนใจหรือว่าตื่นเต้นหรือเปล่าตอนที่คุณทำงานที่นั่นหวังว่าอย่างนั้นนะ อ๋อมีคุยกันด้วยนะครับนะ รู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่ มีแค่คนสองคนนั่งรถบัสด้วยกันนะครับ ไปแล้วฮะ ตอนนี้ สี่ทุ่ม 36นี่เดี๋ยวนะ อันนี้มันโอ้โห นอกเมืองกันเลยนะเนี่ย โหเดินทางไกลอยู่นะครับเนี่ย เป็นการทำงานกะกลางคืนนะ มี gas station ด้วยครับ โอ้โหเอาแล้ว เอาละงานเข้าแล้ว มาถึงที่หมายแล้วในเวลาไปจ่ายเงินแล้วล่ะนะไปถอนเงินที่ ATM ซะโอเคครับผมจะไปด่วนๆเลย เดี๋ยวผมรีบมานะครับ โห นี่ตู้ ATM ร้างหรือเปล่าครับเนี่ยดีนะที่เขา แต่ว่ารถอย่างใหญ่เลยนะไม่ต้องกลัวหรอกครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร มีร้าน gas station ด้วย กดตังก่อน ตืด ถอนกี่ดอลลาร์ดี ตืดตืดตืดถอนเรียบร้อย รับเงิน โอเค ถอนตังมาเรียบร้อยครับโอ้โหงั้นเดี๋ยว หาอะไรกินหน่อยดีกว่า พี่คนนี้เขาขายอะไร ตามหา ATM หรือเปล่าอ๋อไม่ครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นร้าน ขายของนะ มีรถมาจอดคันหนึ่งด้วยครับ แปลกๆรถมาจอดทำไม ไม่ได้มีใครตามมาใช่ไหม อ๋อ แล้วเราไปไงวะ อ๋อขึ้นไปไงวะ ต้องอ้อมไปเหรอ เหมือนเขาจะบังคับให้เราเดินอ้อมมานี่ครับ ห้องอะไรวะเนี่ย ประตูนี้ล็อกแน่ๆ โหบรรยากาศน่ากลัวอยู่นะครับเนี่ย โอเคขึ้นมาเลยครับ ไป จะไปไหนล่ะจ้าพ่อหนุ่ม ขอโทษทีนะที่มาอย่าง ประหลาดประหลาดใจนะฮะ จะไปที่ไหนเหรอ ผมจะกลับไปที่รถบัสนะฮะแล้วก็จะไปที่ที่ผมต้องการจะไป โอ้ รถบัสเนี่ยไม่ได้มักจะจอดอยู่แถวๆนี้ด้วยสิ รู้หรือเปล่าว่า เส้นทางที่คุณจะไปเนี่ยมันจบลงตรงไหน ผมก็แค่ไปจอดทริปเฉยๆแล้วครับ ทำไมจะถามผมด้วยล่ะ เพราะว่า บางทีการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คุณจะต้องไปเจอกับสถานที่ใหม่ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนระวังตัวด้วยล่ะถนนที่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นประหลาด มากกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีกนะนี่คุณหมายความว่าไงแล้วแกเป็นใคร ยังไงก็ขับรถดีๆล่ะโอ้โห นั่งรถดีๆนะ คือพี่ขับรถมาเพื่อมาเตือนผมถึงนี่โอ้โหเป็นคนที่ น่ากลัวสุดเลยเอาละครับเอาเงินไปครับ จ่ายเงินดีมากเอาละเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะโทษนะครับที่ทำให้ช้า ต้องไปหยิบเงินสักต้องไปแบบพกเงินไปสักหน่อยนะโอเคบางทีก็เกิดขึ้นได้แล้วนะ เอาละไปกันต่อแล้วกันนะ ไปนั่งต่อครับ นั่งต่อเปลี่ยนที่นั่งดีกว่า เปลี่ยนที่นั่งก่อน 11 นาฬิกาตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่ม 59 นาทีครับ โอ้โหนี่เป็นการเดินทางที่น่ากลัวมาก แบบ ไม่เกรงใจใคร เอาไปไง โอ้ย มันยังตามมาอีกอ่ะ มันตามมาโอ้ย โอ้โหนั่งข้างกูด้วยฉันคิดว่าจะถึงแล้วนะ โอ้โหเป็นผมผมลุกเลยนะผมไม่มานั่ง จ้องแบบนี้หรอกนะ นั่นนี่นั่งยาวเลยนะนั่งมา20 นาทีนะ คุณ ที่มีเป็นร้อยคุณมานั่งข้างผมเนี่ยนะ คุณต้องการอะไร ฮะ อะไรวะ นี่แกปลอมตัวเป็นบอสมาหรือเปล่าเนี่ย เพื่อมาตรวจสอบพฤติกรรมฉันเนี่ย ฮิวซาเกตเอาละถึงแล้ว คุณช่วยกระเถิบไปหน่อยได้ไหมผมจะไป นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณจะหยุดรถไม่ใช่เหรออะไร อะไรวะเนี่ย นี่แกต้องการอะไรจากฉันฮะ พี่ช่วยด้วยครับ สองคนนี้น่ากลัวมากเลยอะ ผมไม่รู้เลยว่าเขา เชื่อใจได้หรือเปล่าครับ เอาเป็นว่านะ พวกเธอสองคนไปเลย ในสุดก็ถึงสักทีนะ บ้าเอ้ย มันต้องการอะไรจากเราวะ โอ้ my god ต้องแจ้งตำรวจไหมเนี่ย เข้าไปเลยครับ โอ้โห ตู้อาร์เคดอย่างกับ ร้าน Freddy Fazbear ที่นี่มันโคตรจะมืดเลย โอเค ฉันต้อง เปิดโทรศัพท์ โอเค ตัวเกมเปลี่ยนระบบใหม่เป็นใช้ไฟฉายไม่มีเป็นใช้ไฟจากมือถือนะครับนะ ไฟแฟลชจากมือถือนะครับนะ เข้าไปได้ปะ โอ้ย มาสายนะเธอ ขอโทษนะครับ ผม ไม่ได้ตั้งใจฮะ ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ การสายแค่นี้ก็จบเรื่องแล้ว แค่เริ่มงานแรกๆก็ต้อง ทำจากการอะไรนะ งานก็เริ่มต้นจาก ไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ถ้าเจออะไรแปลกๆ แล้วก็ ให้ตอบมา ได้ครับ เอาไปเลยซะงั้น เป็นยารักษาความปลอดภัยครับ น่าดูคอมพิวเตอร์นะ ดูอะไรวะ ดู beginning man อ๋อ ให้ไปดู manual นะครับ สวัสดีถ้าคุณอ่านข้อความนี้ หมายความว่าคุณเป็นพนักงานใหม่ที่ Hillside Arcade นะ ขอต้อนรับ แล้วก็เปิดใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการทำงานครั้งนี้ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มงานแล้วก็จะต้องเตรียมตัวอะไรบางอย่างก่อนนั่นก็คือจะต้อง ทำให้คุณรู้ก่อนว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเล่นตู้อาร์เคดในนี้ ก่อนอื่นคือบนโต๊ะเนี่ยจะมีกระดาษบางส่วนที่เขียนข้อความกับหน้าที่ของคุณ Chef Janitor Security Guard อ๋อไม่ได้ค้างครับ การทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่นี่สำคัญก็คือว่า ต้องพวกเราเชื่อใจในตัวคุณ คุณต้องปกป้องสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ เอาล่ะ ผมเรามั่นใจว่างานนี้จะทำให้คุณ สามารถรู้อะไรบางอย่างได้ โดยการดูกล้องตลอดเวลาที่สำคัญคือว่า ถ้ามีใครแปลกๆมาให้ปกป้องให้อย่างดีที่สุดเลย เขียน report ด้วย ที่สำคัญก็คืองานของคุณก็คือจะต้องเขียนข้อมูล report ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องปกป้อง ทรัพย์สินของตัวเขตนี้นะครับ ถ้าเจออะไรแปลกให้โทรหา 911 ทันที โอเค ก็ดูไม่มีอะไรนะ โอเค ให้ดูแลตัวเขตนะครับนะ มีอะไรปะ หุย อะไรอะ มึนหัวครับ อยู่ดีๆก็มึนหัววูบไป ตี 1:57อะไรอะโทรศัพท์เหรอ ซันนี่เพื่อนเหรอ ฮัลโหลซันนี่ หวัดดีสเตฟานี่ให้เบอร์ฉันละเว้ยเพื่อน อ้าวเธอไม่ได้มีแฟนนั่นเหรอ เธอเลิกกันกับเขาแล้วเมื่อวันก่อนนะแล้วเธอก็แล้วนายก็ได้เบอร์มานี่นะ ใช่แล้ว เฮ้ยชิบหายละ โอ้โห ตี 2ครับ27ก็ดูไม่มีอะไรนะเป็น จุดรักษาความปลอดภัยเนาะ ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ดูปกติดี เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ หรือว่ามันไม่บั๊กครับ ฮะ อะไรอะ อุ้ย ใครอะ เฮ้ยเฮ้ย ไอสองคนนี้ นั่นไง ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันเข้ามา มันจะเข้ามาหาเราครับ เฮ้ยเอายังไงวะเนี่ย โอ้โหไอสองคนนี้มันแอบลักลอบมา ชิบหายแล้ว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  ต้องหาที่ซ่อนต้องหาที่ซ่อนต้องหาที่ซ่อน หาที่ซ่อนก่อน มีที่ซ่อนปะ ซ่อนในไหนอะซ่อนในตู้เหรอ ฮะ อะไรอะ เอ้า อะไรวะ <laughs> อะไรเนี่ย ต้องหาที่ซ่อนปะ What the hell ต้องหาที่ซ่อนปะ ที่ซ่อนอยู่ไหนวะเนี่ย ผมไม่มีเวลาหาเลยเมื่อกี้มันแบบว่า หรือว่าหลบในตู้ มายัง อุ้ยมันมาแล้วนี่ไง เรามาดูฝีก้าวมาดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มันมาสองคนครับรอบนี้ โอ้โห Holy shit มันจะมาดักปล้นเราครับ ไม่ทำไงอะ ไม่มีที่ซ่อนนะ มันมีที่ซ่อนปะ ทำอุ้ย โอ้โห โดนพี่สองคนจับนะ Holy shit โอ้ my god ยังไงวะเนี่ย มันต้องไปหาที่ซ่อนครับ ไอ้สองคนนี้ที่มันตามเรามาบนรถเมล์นะ มันวางแผนกันเป็นทีมนะครับ มันชั่วมาก แต่ต้องหาวิธีครับ โอ้โห เริ่มงานวันแรกก็เจอหายนะเลยนะเนี่ย เป็นยังไงวะเนี่ย นั่นไง โอ้โห เอาละ Holy shit โอเค หนีเร็ว อ้าวไม่ใช่เหรอ ปล่อยฉันเข้ามาฉันโทรหาตำรวจ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันมา เปิดโทรหาตำรวจไง โทรหาตำรวจไงวะ โทรหาตำรวจเร็ว โทรหาตำรวจเร็ว เร็วเข้า ชิบหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันมีคนบ้ากำลังจะพังประตูครับ ใจเย็นๆ ขอรู้สถานที่ของคุณหน่อยอัม Hillside Arcade ครับโอเคกำลังตำรวจกำลังจะไปรอสักครู่นะโอเค บ้าเอ้ย โอ้ my god มันพยายามจะพังประตูเข้ามานะครับนะ ตำรวจมาเร็ว ฮะ ตำรวจมาเร็วๆมันมาแล้ว ชิบหาย อ้าว โดนอยู่ดี อ้าวโดนจับไปแล้ว มันลักพาตัวเราไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ฉากจบแย่เหรอ โอ้ยตำรวจมาพอดี โอ้ แต่เพลงมันคุ้นๆมากเลย <laughs> เพลงมันคุ้นมาก เหมือนเคยเห็นเหมือนเคยได้ยินมาก่อนนะครับ เพลงมันคล้ายๆกับนั่นเลยฮะ หลังจากตำรวจมา สองคนนั้นก็โดนจับ พวกเขาเป็นคนที่อยู่แถวนั้น ที่เพิ่งจะออกมาจากคุก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาโชคดีที่ฉัน ได้เบอร์โทรศัพท์แจ้งตำรวจไป ฉันเริ่มที่จะเข้าศูนย์บำบัดเสร็จแล้วฉันก็จำได้ว่า ฉันควรจะเล่าเรื่องราวนี้ให้ทุกคนได้ฟัง โอเคโอ้โหนี่ไงก็คือเป็นฉากเปิดเรื่องของเมื่อกี้นะครับนะที่ชื่อว่า The Fifth Story High Size Arcade นะครับก็เอ้ยน่าสนใจนะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะออกเกมแบบเวลาการเล่นไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับยังไงก็จะมาต่อกันในเกมของค่ายนี้อีกนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับมันมีเกมอื่นอีกนะยังไงก็เดี๋ยวไว้มาต่อกันละกันนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ